มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
เชื่อหรือไม่ครับว่าทุกครั้งที่คุณกำลังมีความสุขมากๆ คุณกำลังเสียโอกาสในการฝึกตนเองให้พร้อมที่จะรับมือกับความทุกข์ครับ
จริงๆแล้วเวลาที่มีความสุขเนี่ยคือเวลาที่สมควรพิจารณาธรรมเป็นอย่างยิ่ง เรามีความสุขมากแค่ไหน เวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยนะครับมันก็จะมีความทุกข์มากในปริมาณเท่าๆกัน
ขณะที่เรามีความสุขเราต้องใช้โอกาสนั้นพิจารณาที่จะรับมือกับความทุกข์ คุณวศินจะมาบอกเรื่องนี้กับเราให้ชัดเจนในวันนี้ครับ ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ
ก่อนที่พระพุทธองค์ท่านจะปรินิพพานนะครับ ท่านก็ได้ให้โอวาทที่มันสำคัญมากๆ ก็คือให้เราทุกคนเนี่ยตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทในที่นี้คือไม่ประมาทในธรรม ธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องคิดพิจารณาตลอดเวลา เมื่อเราเป็นหนุ่มสาวเนี่ยเราก็พิจารณาถึงความแก่เฒ่าชรา เมื่อเรายังประสบความสำเร็จนะครับ เราพิจารณาถึงวันที่สูญเสีย เสื่อมลาภ เสื่อมยศ เสื่อมศรัทธาต่างๆเวลาวันที่เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องพิจารณาถึงวันที่เราผิดหวังล้มเหลว ธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาตั้งแต่ก่อนเหตุการณ์นั้นๆจะเกิดขึ้น เพราะเวลาที่เราเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่เราจะใช้ธรรมะทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราต้องมาฝึกฝนตนเอง มันคือช่วงเวลาที่เราต้องทำสงครามแล้ว เช่นตัวผมเนี่ยจะมีหลายๆคนนะครับที่ตั้งคำถามว่าเอ๊ะสูญเสียลาภยศสูญเสียเงินทองจะทำอย่างไรนะครับให้วางใจได้คำตอบจริงๆก็คือเราจะวางใจได้เท่าที่ความกว้างขวางของจิตใจเรา จิตใจมนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถสั่งสมได้ในระยะเวลาแค่วันเดียวนะครับ เช่นเราเป็นคนที่เข้มแข็ง เมื่อเราเป็นคนเข้มแข็งเนี่ยผู้อื่นก็ไม่สามารถที่จะทำลายความเข้มแข็งของเราได้ในวันเดียวเหมือนกัน หรือเราเป็นคนที่อ่อนแอนะครับ ความอ่อนแอก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็งได้ในวันเดียว ทุกอย่างมันคือเรื่องที่ต้องสั่งสมตลอดระยะเวลายาวนาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีชีวิตที่ดี ช่วงเวลาที่เราควรทำมากที่สุดก็คือ พิจารณาว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งความไม่ดีมันก็จะเข้ามา แล้วมันก็จะเข้ามาจริงๆนะครับ เพราะโลกใบนี้เนี่ยมันตั้งอาศัยอยู่ในความเปลี่ยนแปลง จะไม่มีใครที่มีชีวิตที่ดีโดยตลอด จะไม่มีใครที่ได้สิ่งต่างๆ โดยไม่เสียอะไรเลยตลอด และก็ไม่มีใครเสียอะไรตลอดไป ไม่มีใครที่ถูกนินทาตลอดไป ทุกคนจะเกิดมานะครับ แล้วก็จะได้บ้างในบางครั้ง บางครั้งคุณก็เสีย บางครั้งคุณได้รับคำสรรเสริญนะครับ บางครั้งก็ได้รับคำนินทา วนเวียนสลับกันไปเช่นนี้ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอยู่ทุกๆวัน ทุกๆขณะ จริงๆแล้วเวลาที่มีความสุขเนี่ยคือเวลาที่สมควรพิจารณาธรรมเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเราหลงระเริงกับความสุขเนี่ยครับ เรามีความสุขมากแค่ไหน เวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีความทุกข์มากในปริมาณเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นการพิจารณาธรรมเนี่ยมันเป็นข้อดีตรงที่ว่ามันทำให้จิตมีความสมดุลเป็นกลาง ไอ้ความเป็นกลางตรงนั้นนะมันทำให้เกิดสติปัญญาในการแก้ไขสิ่งต่างๆ ทีนี้กลับมาที่คำสอนพระพุทธองค์ให้ตั้งชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท ก็คือไม่ประมาทในธรรม แล้วก็พิจารณาถึงความเป็นจริงของชีวิตอยู่ตลอดเวลา
เราทุกคนมักจะมุ่งเน้นที่อยากจะแสวงหาความสุข โดยที่เราลืมที่จะเตรียมพร้อมในการรับมือกับความทุกข์ วันนี้คุณพระสินได้มาบอกเราแล้วนะครับว่าทุกครั้งที่เรามีความสุข เราต้องเตรียมพร้อมเสมอ เพราะการที่เราจะรับมือกับความทุกข์ได้อย่างดีนั้น มันต้องหมายถึงการที่เราพิจารณาเห็นความจริงเห็นธรรมในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างในทุกๆขณะจิต มันต้องสั่งสมจึงจะเกิดความสำเร็จได้ พระพุทธเจ้าจึงเตือนพวกเราในปัจฉิมโอวาทว่าให้เราเร่งนะครับเร่งพ้นจากความทุกข์ด้วยความไม่ประมาทเถิด พิจารณาอยู่เนืองๆ และเมื่อถึงวันที่เราต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านั้น เราจึงจะมีจิตใจที่พร้อมจะก้าวข้ามไปอย่างแท้จริงครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญที่อยากฝากกับพวกเราทุกคนในวันนี้ครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณครับ Lowland Nature Code ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติครับ ที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่สนับสนุนให้เกิดรายการคนตัวเบาที่จะมาชวนให้ทุกท่านได้เข้าใจความจริงเพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกัน และขอบคุณคุณพระสินอินทวงศ์ครับ ที่มาถ่ายทอดธรรมะดีๆให้เราเข้าใจกันแบบร่วมสมัยและเรียบง่าย และเช่นเคยครับ ขอบคุณที่สุดครับ ทุกๆท่านที่ร่วมรับชมรายการคนตัวเบามาถึงวินาทีนี้ และก็ขอให้เราทุกคนร่วมกันมีชีวิตที่เบาสบายด้วยการเข้าใจความจริงไปด้วยกันนะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย